จ้ะ
ใช่มันแค่กับพริบตา
มันใช้เวลา รวดเร็วอย่างเหลือเชื่อนะจ๊ะมันใช่
ใช่ใช่ค่ะ
นั่นแหละแม่จะยืนยันแบบนี้ว่านั่นแหละค่ะจิตมันเป็นอนัตตาไงลูกมันเลยไม่ต้องใช้เวลามาก จิตมันเป็นอนัตตา มันก็เลยท่านมาสอนธรรมะหนูหนูมีของเก่า1,000,000%จ้ะเพราะว่าเกิดมาชาตินี้หนูจะหลงทางไม่ได้ท่านตามประกบหนูอยู่จ้ะนี่แหละคนที่มีของเก่า เนี่ยคนที่มีของเก่าแม่จะฝากไว้ในโลกอยู่ว่า แม่อุปมาอุปไมยให้ นักปฏิบัติฟังให้เขาเป็นอุทาหรณ์ไว้ว่าคนที่มีของเก่าเนี่ยถ้ามาเกิดใหม่เนี่ยมาสานต่อเนี่ยจะอุปสรรคจะมีมากเพราะอะไรแม่อุปมาอุปไมยแบบนี้เลยนะเหมือนนักโทษแหกคุก นักโทษแหกคุกตำรวจตามล่า ตามล่าตำรวจจับได้พอตำรวจจะได้ตำรวจขังดีกว่าเก่าเพราะมึงเก่งมึงสามารถแหกคุกได้กูขังมึงดีกว่าเก่ากูขังไม่รู้กี่ชั้นกูใส่กุญแจไม่รู้กี่ลูกนี่แม่อุปมาอุปไมยให้โลกให้ชาวโลกได้เข้าใจจ้ะ แม่อุปมาอุปไมยอย่างนี้แหละค่ะนี่คือคนมีของเก่าเพราะฉะนั้นหนูประสาทหนูเลยแบบนั้นแหละจ้ะเหมือนตำรวจจับตามหนูมาได้หนูหนีหนูแหกคุกได้ตำรวจจับได้ตำรวจขังหนูแบบนั้นแหละเพราะฉะนั้นคนมีของเก่าจะพบอุปสรรคเพียบเพราะว่ามันต่อต้าน นี่แม่รวบรัดตัดตอนให้หนูฟังแล้วนะ เพราะหนูแค่ฟังอุปสรรคหนูไม่ธรรมดาเพียบ เพียบเลยค่ะไหนจะเรื่องของหลานไหนหลานไหนจะเรื่องของลูกสาวไหนจะเรื่องของครอบครัวไหนจะเรื่องของหน้าที่การงานไหนจะเรื่องสิ่งแวดล้อมไหนจะเรื่องไม่รู้ล่ะมันก็ไม่ค่อยราบรื่นหนูบอกมันไม่ค่อยคล่องตัวนี่ค่ะ และหลักภาวนาก็ส่งให้หนูขึ้นไม่รู้กี่หลักเดี๋ยวจะหลัก แก้วลูกแก้วมั่งของใสมั่งไปหาหลวงปู่สดมั่งไปหาหลวงปู่นั่นหลวงปู่นี่ก็ดีๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ฟังทำขั้นปฏิบัติเหมือนกันก็ฟังจากพ่อแม่อาจารย์มั่งฟังแล้วก็ ไม่เข้าใจ จับหลักไม่ถูกแต่ฟังว่าท่านพูดอะไรแต่จับหลักไม่ถูกว่าจะจับแบบไหนว่าจะเริ่มต้นแบบอย่างไรเริ่มต้นไม่ถูก1 2 3 4 5 6 7ไม่ถูกแต่ฟังรู้ว่าท่านบอกอะไรเกี่ยวกับอากรรมฐานห้าท่านถึงยกนิ้วห้าหลวงปู่ท่านได้ หลวงพ่อองค์เนี้ยองค์ที่หนูอยู่ท่านอยู่กับท่านเนี่ยถึงอยู่กับท่านนะหลวงพ่อโสภาเนี่ย
อ่า
ท่านก็ยกนิ้วให้ท่านสัมผัสจิตหนูได้อะหนูใส่บาตรอยู่ดีๆทำไมหนูก็ไม่ได้ถามท่านอ่ะทำไมท่านมาถึงหนูท่านถึงพูดว่านี่นิ้วห้าห้าอะไรมันก็หนีไม่มีห้าหรอกยก1 2 3 4 5ก็ยกนิ้วห้านิ้วแล้วหนูก็ยังทำไมหลวงปู่โสภาหลวงพ่อโสภาพูดอย่างนี้ว่าหนูเล่าแม่ก็คอยฟังมาตลอดแม่ไม่แย้งนั่นแหละค่ะหลวงพ่อท่านรู้สัมผัสได้ว่าท่านให้หนูพิจารณาอย่าข้ามกรรมฐานห้าอย่าข้ามขันธ์ห้า ให้พิจารณาธาตุสี่ดินน้ำไฟพิจารณาตัวตัวของตัวแต่ท่านไม่ได้บอกละเอียดแกบอกว่าเนี่ยไม่อะไรก็ทั้งแล้วแต่อย่าหนีพ้นอย่าหนีจากกัน5 5 5 5นี่แต่ทีนี้ตรงนี้แม่ถึงบอกว่าพวกเรานักปฏิบัติโดยเฉพาะสตรีถ้าไม่อธิบายละเอียด ดำเนินไม่ถูกตั้งหลักไม่ถูกแล้วก็เหมือนกับว่า รู้แต่ว่ามันจะหยิบอันไหนขึ้นมาทำก่อนนี่ค่ะ เพราะมันเข้าใจไม่ได้นะคะแล้วอย่างนี้เหมือนกันอย่างนี้ไปเจอหนังสือกายานุสตินะกายานุสติอะไรนะ ก็เห็นเนี่ยหนังสือนะมีแต่อสุภะมีแต่อสุภะมีอาการ32เป็นหน้าหน้าเลยหน้านี้ผมหน้านี้ไส้หน้านี้หนังหน้านี้กระดูกหน้านี้ไม่รู้ว่าตั้งแต่32อยู่ในหนังสือกายานุสติทั้งนั้นหนูไปเห็นว่ามันอย่างนี้นี้เอานะเห็นแล้วมันก็ตามที่หนูเคยเห็นด้วยตาในหนูอะด้วยการพิจารณาด้วยจิตมันย้อนเห็นอดีตนะมันที่มันเคยทำจ้าแต่มันก็จับถูกหลักไม่ได้อยู่ดีจับหลักไม่ได้อยู่ดีจ้าเพราะมันไม่รู้จะทำยังไง แม่ก็นั่งฟังแม่ก็อาจจะลำเลียงได้ไม่หมดแต่รู้แต่เท่าที่รู้ว่าหนูจนบัดนี้หนูยังเลียงไม่ถูกเลยว่าหนูจะเริ่มต้นด้วยอะไรแต่หนูเห็นหมดเลยแม้กระทั่ง ของคู่อยู่ก็มีอาการ เหม็นมีอาการสาบมีอาการไม่มีความกำหนัดที่จะ หอมหรือจะชื่นชมหรือจะยินดีหรือความรู้สึกที่ เคยเป็นด้วยธรรมชาติมันก็หายไปโดยปริยายหายไปจนกระทั่งกล้าทำสิ่งที่ไม่ควรทำเขาก็ฝ่ายตรงข้ามก็งงก็ไม่ว่าอะไรเพราะมันเขาก็คงเห็นอยู่หนูไปวัดไปวาหนูไปปฏิบัติบ่อยๆเขาก็เอาไม่ว่าอะไรกันแต่ว่านี่ขนาดมันเกิดกับหนูตั้งขนาดนั้นหนูยังไม่ได้หนูยังจับหลักไม่ได้ นะตามที่แม่ฟังเกิดกับหนูเรียกว่าสรุปแล้วเขาท่านมาสอนหนูต่อนั่นเองพระธรรมเข้ามาสอนหนูต่อ ให้หนูสานต่อหนูทำถึง อะไรพิจารณากายเข้าถึงกระดูกแล้ว ตามที่แม่นั่งฟังมาตลอดนี่ค่ะจ้ะ แล้วบางทีหนูว่าหนูเห็น ตัวอะไรตัวเด็กรู้อยู่ในท้องจ้ะ ก็หนูก็เห็นจ้ะ แต่ว่าก็งงไม่รู้มันคืออะไรจ้ะเราเห็นแม้กระทั่งเรื่องเกศาหนูก็เล่าละเอียดมากมันหนูเล่ามามันเห็นจริงแม่ยายแม่ฟังออกเห็นจริงบอกแม้กระทั่งลากผมนั่นน่ะที่หนูเห็นน่ะลากผมที่มันดูดดื่มกินอาหารในหนังศีรษะแต่เขาท่านขยายให้หนูเห็นยิ่งกว่ากล้องอะไรอ่ะกล้องขยายอ่ะกล้องขยายที่โลกปัจจุบันเขาใช้กันอ่ะ แต่หนูเห็นแม้กระทั่งโอ้ไอเศษผมเส้นเดียวเนี่ยที่จริงมันมีรากยังย้อนละชอนชัยนู่นไปโผล่ที่จมูกที่ลำคอนู่น ว่ามันดูดกินน้ำเลือดน้ำหนองหนูก็รู้เส้นผมเส้นเดียวให้หนูเห็นขนาดเจาะลงไปเห็นสมองเห็นไอ้สิ่งปฏิกูลอยู่ในศีรษะเราโอ้หนูเห็นขนาดนั้นละจ้ะ แม่อันนี้แม่เล่าลวกๆนะ แต่ แม่เล่าผิดตรงไหนก็ไม่เป็นไรเนาะแต่เท่าที่แม่รู้นะท่านให้หนูเห็นแม้กระทั่งไอ้ ก็เรียกเกษา ของที่มันอยู่บนเส้นผมเราอะแล้วที่จริงแล้ว มันคือกรรมฐานห้าข้ามไม่ได้นักปฏิบัติจะข้ามกรรมฐานห้าไม่ได้ต้องแตกฉานกรรมฐานห้าท่านถึงได้บอกว่าพระคุณเจ้าที่บวชเสร็จใหม่ๆไงออกจากโบสถ์ก่อนจะออกจากโบสถ์นะพระอะไรนะพระอุปัชฌาย์ ต้องให้กรรมฐานห้าให้ไปปฏิบัติเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้บวช ถ้าไม่ได้รับกรรมฐานห้าจากอุปัชฌาย์ถือได้ว่าอุปัชฌาย์นั้นไม่ได้ผ่านการเป็นอุปัชฌาย์เพราะฉะนั้นนี่สำคัญไหมกับกรรมฐานห้า พวกนักปฏิบัติข้ามไม่ได้ผ่านไม่ได้ต้องศึกษากรรมฐานห้าให้แตกฉาน ให้เห็นถึงอนัตตาให้เห็นเกสาโลมานาขาทันตาตาโจนี่ให้เห็นเป็นอนัตตาหมดทั้งเกสาทั้งโลมาทั้งนาขาทั้งทันตาทั้งตาโจหนังจ้าที่ท่านย้ำนักหนาย้ำนักหนากรรมฐานห้ากรรมฐานห้าแต่หนูก็อธิบายหนูก็สอนหนูก็ปฏิบัติไม่ได้เรียงไม่ได้คือปฏิบัติคือไม่รู้ว่าเรียงไม่ถูกว่าจะกำหนดอย่างไรแต่รู้ว่า มีแต่หลวงปู่พระฟ้าก็ใบ้ให้หลวงพ่อ พระธรรมก็มาใบ้ให้เห็นเส้นผมเส้นเดียวละเอียดละเอียดมหาละเอียด มันยาวชนิดไม่มีการหยุดยั้งหนูบอกเส้นผมแต่ละเส้นไม่มีหยุดเลยมันจะยาวมากเลยเอาใช่สิถ้าเราไม่เขาท่านให้หนูเห็นธรรมชาติไงธรรมชาติถ้าเราไม่ตัดไม่แต่งไม่สระไม่ล้างช่วยเลยมันก็ยาวอย่างเดียว เพราะมันมีหน้าทางยาวถ้ามันไม่ถึงยาวก็มันมีดูดอาหารอยู่เราไม่ได้ตายนี่ใช่ไหมใช่ไหมเราไม่ต้องตายมันก็ยาวๆอย่างเดียวสินี่ คือหลักของธรรมชาติเด้แต่มนุษย์ฉลาดมนุษย์เกิดมาในโลกนี้ฉลาดคือมันยาวแล้วมันก็ลำบากนี่ท่านถึงบอกให้เห็นเป็นทุกขัง ให้เห็นเป็นอนิจจังอนิจจังมันไม่เที่ยงถึงไงได้โอกาสมาได้เวลามันก็ผัดเหมือนต้นไม้ผัดใบนั่นแหละ ถ้าใบแก่แล้วมันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน มันก็ร่วงหล่นลงมาจนกระทั่งมันเริ่มเหลืองเริ่มเปลี่ยนสีเขียวจัดลงมามันก็เหลืองเหลืองก็ร่วงลงมาสู่พื้นนะแล้วมันก็ร่วงจนได้แล้วธรรมชาติเส้นผมเราเหมือนกันมันถึงมีการร่วงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น หนูเห็นแม้กระทั่งว่ามันยาวไม่มีที่สิ้นสุด เราคนเราไม่ได้ตายนี่ นี่ก็เล่าให้ฟังตามที่หนูเห็นพระหนูเล่าแม่ก็ตามเอาตามดูภาพเอาค่ะวันนี้ ทีนี้คำว่ากรรมฐานห้าหนูต้องไปเริ่มต้นพิจารณากรรมฐานห้าให้แตกไม่เหลือวิสัยที่หนูจะเข้าถึงคำว่า อนิจจังทุกขังอนัตตาหนูจะเห็นได้เพราะว่าพระธรรมหนู ประกบหนูเลยแล้วแล้วของเก่าหนูมาถึงขั้นนี้แล้วเพียงแต่ซ้อมหรือไม่ก็เรียกอีกทีเขาเรียกว่าทวนหรือไม่อีกทีก็เรียกทบทวนหรือไม่อีกทีก็ เขาเรียกอะไรลำเรียงสิ่งที่ผ่านมาแล้วส่งพ่อแม่อาจารย์ชาติปัจจุบัน แล้วก็เหมือนก็เช็คแต่ภาษาทางโลกเขาเรียกเช็คเนาะแม่ก็เรียกไม่ถูกขอโทษทีเช็คก็หนูก็เท่ากับว่าหนู เดี๋ยวจะไม่เข้าใจว่าทำไมให้หนูไปทำกรรมฐานแค่นั้นล่ะเอ้าเช็คเฉยๆเช็คให้มันให้จิตให้ใจให้จิตน่ะมัน ยอมรับว่าอัน ไอขนผมเล็บฟันหนังเนี่ยมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจริงๆไม่อนิจจังได้ไงก็มันแปรสภาพนะ ไม่ทุกขังได้ไงไม่สระไม่ล้างไม่ตัดไม่ดูแลทุกไหมแล้วทุกไม่ทุกได้ไง ยาวแล้วก็ตัดตัดแล้วก็ยาวยาวตัดตัดแล้วก็ยาววุ่นวายอยู่กับมันเนี่ยจนกระทั่งตายเฮ้ยไปตัดแต่งสมมติสตรีไปตัดร้านผู้หญิงไปเสริมเข้าร้านเสริมสวยไปทำเขาทำให้ดีแล้วอ่ะเขาที่เขาทางแล้วอ่ะเขาส่งแล้วอ่ะทำไมวันอีกไม่3-4 เดือนไปอีกแล้ว นี่ทุกไหมไปทุกไหมแล้วเมื่อมันสระมันถ้าไม่ล้างไม่สระเหม็นเนี่ยทุกไหมแค่นี้ละหาทุกให้เจอ เกสาได้เนี่ยโลมาก็ ขนก็นึกไปสิเพราะในเมื่อเรารู้เห็นเกสาไม่เที่ยงเราก็ต้องเห็นโลมาไม่เที่ยงเหมือนกัน เกสาโลมานักขาคือเล็บมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันไม่ตัดก็ได้แต่มันจะหักมันจะฉีก แต่ถ้าไม่ทำอะไรทุกข์แล้วไงวนอยู่นั่นแหละวนอยู่กับมันนั่นแหละไม่ต้องไปไหนอะ ชีวิตหนึ่งทั้งชีวิตเดี๋ยวก็ตัดเดี๋ยวก็ยาวๆแล้วเห็นทั้งทุกข์เห็นทั้งของไม่เที่ยงแล้วเราเห็นทั้งอนัตตาทำไมจะไม่อนัตตาล่ะตัดแล้วเอามาเก็บไว้ได้ไหมล่ะตัดแล้วเอามาบูชาไหมล่ะตัดแล้วเอามาทำธุระได้ไหมตัดแล้วก็สุเอาเราก็ต้องโยนทิ้งโยนทิ้งมันเป็นอะไรเมื่อคืนสู่ธาตุเดิมอนัตตาแล้ว นะเรากำหนดว่า ท่านให้เราเห็นเกสาโลมานะคะทันตาโจให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ไงเห็นแล้วไม่เล่าลูกลวก ไม่เล่าลูกลวกนะ <laughs> แม่อธิบายเพราะฉะนั้นหนูต้องไปทบทวนแค่นั้นเองไม่นานหนูผ่านปุ๊บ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 นะต่อไป หนูพระธรรมมาสอนหนูแล้วในเมื่อหนูพระ แม่อาจารย์ ที่ท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิท่านผ่านแล้วเนี่ยแต่ท่านเป็นพระคุณเจ้าท่าน ไม่อธิบายหลักให้เราอะ ว่าจิตเราอะมันจิตสตรีแล้วก็จิตเราน่ะมันละเอียดจิตเราน่ะไม่เข้าใจความหมายเพราะว่ามีนี่ใครจะไปเข้าใจความหมายได้เหมือนกันล่ะเราเป็นนักเรียนน่ะ แต่คนที่ท่านมีต่อกันวาสนาท่านสั่งสมมาหลายชาติท่านก็เข้าใจบอกแค่นั้นท่านก็เข้าใจแต่เราไม่เข้าใจนี่นะเราก็อยากให้ท่านเรียง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนูอันนี้หนูก็ต้องเช็คอีกเหมือนกันขั้นต่อไปก็ต้อง
คือขอเข้ามา
ได้หนูอยากพูดอะไรหนูอยากพูดอะไร
แม่นิดนึง พอดีนี่ค่ะเพราะว่าเรื่องการพิจารณาโครงกระดูกใช่ไหมมีอยู่ช่วงหนึ่งคือหนูก็จะดูกระดูกอย่างเดียวค่ะแต่มันก็คือมันก็จะเป็นกระดูกสดไหมอาจารย์มันไม่แตกมันไม่สลายมันเป็นโครงกระดูกหนูเดินหนูก็จะเห็นโครงกระดูกหนูตลอดเนี่ยค่ะเป็นกระดูกสีขาวเดินไปไหนหนูก็จะเห็นโครงอย่างเงี้ยแล้วมีอยู่วันนึงพระอาจารย์ท่านบอกโอ๊ยทำไมมันโง่อย่างนี้ ก็มองกระดูกอะถ้ามันไม่สลายก็เพ่งไปดิเพ่งแบบกสิณน่ะเพ่งกสิณเพ่งไปเลยเพ่งให้มันเป็นกระดูกให้มันเป็นประกายเผือมันเป็นเพชรให้มันแตกสลายโอ้วันนั้นท่านขยี้หนูแบบโอ้โหทีนี้ท่านบอกให้หนูเพ่งเป็นกสิณนะแม่ หนูก็ทำ <laughs> หนูก็เอากระดูกเพ่งเป็นกสิณได้ยังไงต่อเนี่ยหนูแต่ท่านวันนั้นท่านขยี้หนูจนแบบหนูรู้นะท่านสงเคราะห์หนูมากอะตรงเนี้ยแต่หนูก็ไปต่อไม่ได้อะเนี่ย
ให้แม่พูดได้ยังบัดนี้
ได้แล้วค่ะเดี๋ยวหนูเสริมแค่นี้ค่ะ
สาธุอนุโมทนาบุญชัดไหมล่ะว่าแม่พูดอยู่เมื่อกี้ว่าพระคุณเจ้าพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านไม่อธิบายหลักการหยิบแล้วก็เย็บถ้าเป็นตัดเสื้อผ้าก็ไม่บอกว่าอันนี้เข้าแขนเข้าขาอันนี้เข้าคออันนี้บ่าไหล่ท่านไม่ยอมบอกเราท่านมีแต่ตัดมาวางไว้แล้วก็บอกนี่เองไปเย็บนะเองไปเย็บนะมันนี่มันคือเสื้อเชิ้ต
ใช่
แต่มันเป็นชิ้นนี่บ่าเสื้อเชิ้ตอ่ะปกต่างหากคอต่างหากแขนต่างหากตุกบกนะ
เขา ถูก อันนี้แม่ยกตัวอย่างชัดมากค่ะ
จ้าแต่นี้ถ้าเผื่อเรากันเองนี่เราไม่ให้เพชรเพิ่นอย่างเดียวเราตัดให้แล้วเราจะบอกด้วยว่านี่ประกอบตรงไหนก่อนนี่มันคอนะอันนี้มันแขนนะนี่มันบ่านะนี่มันไหล่นะอันนี้มันวงแขนนะนี่มันลำตัวนะเอาก็ว่านี่ปกนะอะไรเราจะอธิบายกันขนาดนั้นแบบนี้ด้วยอะไร
ใช่
ด้วยพวกเราอะสตรีมีความปัญญาไม่เหมือน ที่พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านเป็นบุรุษอ่ะเพราะภพภูมิของบุรุษถึงได้บอกภพภูมิของบุรุษ จะเข้าใจหลักได้โดยธรรมชาติแต่พวกเราอ่ะเป็นสตรี เราจะให้เราเข้าใจตามบุรุษไม่ได้เพราะนี้เองพ่อแม่อาจารย์ก็จะก่อนอย่างนี้เองดีว่าพระพุทธองค์ถึงไม่อยาก จะเอาสตรีมา อยากบวชมาในพระศาสนาเรารับไว้เต็มที่นะไม่รับเพราะท่านรู้ว่าปัญญาพวกเรารู้ไม่เท่าทัน วิธีดำเนินปัญญาพวกเราเนี่ยไม่แยกแยะ นะเข้าใจคำสอนท่านไม่ได้เรียกว่าของท่านอะหลักการของท่านเนี่ยท่านก็จะบอกได้แค่นั้นท่านบอกและบอกอย่างนั้นแต่บุรุษทำได้แต่สตรีไม่ได้แต่นี่สาเหตุท่านว่าท้อพระทัยที่ไม่อยากจะรับสตรีไว้ในพระศาสนาแต่ก็ยังรับพระนาง อะไรที่เป็นพระมารดา
ค่ะ
แม่ก็ลืมท่านนะพระนาง ที่เลี้ยงท่านมาเป็นน้าพระนางแต่ก็มาเป็นแม่ชื่อพระนางรู้แล้วถ้า
ค่ะ
แม่เป็นเดี๋ยวนี้แม่เป็นแล้วตั้งแต่แม่อายุขึ้นถ้าไปจำอันนั้นคือจำนั่นนะถ้าชื่อเนี่ยคือจำจ้ะแม่ก็เลยต้องเรียกชื่อท่านมาไปถูกละเรียกว่าเป็นน้าท่านก็แล้วกันเนาะแต่มาเลี้ยงท่านนะเนาะถ้าหนูพอจำชื่อได้ไหมล่ะ
ค่ะ
<laughs> แม่จำชื่อไม่ได้
หนูก็จำไม่ได้ค่ะเพราะว่า
โอเคผ่านไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
มันจำไม่ได้ ค่ะ
สุภาวดีประชาวดีมั้งประชาวดี
ใช่แม่ประชาบดี
นั่นแหละเห็นไหมคะท่านถือว่าท่านกระท้อพระทัยจนกระทั่งท่านให้ต้องให้รับข้อบัญญัติข้อเพิ่มเติมอีก8ข้อให้พวกเราเพิ่มนะสตรีมีข้อละเอียดละเอียดเข้าไปอีก8ข้อ พระนางสุภาวดีเอาก็เอาสู้ตายเพราะท่านมีของเก่านั่นแหละค่ะจ้ะนี่แม้ท่านทำขนาดนั้นถึงกระนั้นพอหลังจากพระองค์เสด็จดับขันธ์นิพพาน500 ปีผ่านไปสั่งงดเลยสั่งงดไม่ให้มี ไม่รับสตรีไว้ในพุทธบริษัทสี่ไม่ให้มีเป็นภิกษุ ภิกษุณีไม่มีไม่คือว่าถ้าเป็นกษัตริย์ก็คัดออกจากเศวตฉัตร จ้ะไม่รับไว้ ดูเพราะว่าท่านรู้ว่าถ้าท่านไม่อยู่เนี่ยไม่สามารถจะช่วยสตรีได้ ที่ว่าบริวารหรือว่าสาวกจะไม่สามารถช่วยสตรีได้ แล้ว หนูฟังเข้าใจไหมอันนี้ถ้าไม่เข้าใจมันจะอธิบายต่อ
เข้าใจค่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ค่ะท่านก็เลยว่าพอ500 ปีผ่านไปหลังจากเราดับขันธ์นิพพานเนี่ยคือยุคไม่มีภิกษุณีอันนี้ก็คงจะศึกษาเจอไม่ใช่ไม่เจอจ้ะแต่ทุกวันนี้ยังมีอยู่ก็ไม่เป็นไรด้วยศรัทธา เชื้อสายภิกษุณีเคยเป็นมาหลายภพหลายชาติก็ไม่อยากมาบวชเป็น นี่แหละเขาเรียกอุบาสิกาเพราะแม่ชีนี่ไม่ใช่นักบวชนะอุบาสิกา เนี่ยก็คงรู้ใช่ไหมคะเพราะแม่ชีนี่เป็นคือว่าสถาบันแม่ชีไทยเกิดขึ้นเนื่องจากพระมเหสีรัชกาลที่4เท่านั้นเองก็เลยให้มีแม่ชีไทยเกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็เลยพวกเราเนี่ยไม่ใช่นักบวชไม่ใช่ผู้ไม่อยู่ในฐานะเป็นผู้บวชในพระศาสนาเราเป็นแค่อุบาสิกาพระพุทธศาสนาเรียกเราว่าอุบาสิกาแต่ว่าในกฎหมายในจ้างราชการพระมเหสีรัชกาลที่4ก่อตั้งสถาบันแม่ชีไทยเกิดขึ้นก็เลยเรียกว่าบวชแม่ชีบวชชี นะเพราะฉะนั้นก็ยอมรับเฉพาะในประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นก็เลยว่า เราก็เลยเป็นอุบาสิกาในพระศาสนาอยู่นะเพราะว่าพระองค์บอกว่าเหลือแต่ พระภิกษุ แล้วก็ เนนนะ ภิกษุแล้วก็เนนแล้วก็อุบาสกอุบาสิกาก็ยังสี่อยู่นะพุทธบริษัทสี่อยู่นะแต่ว่าอันนี้เข้ามาแทน พวกอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเข้ามาอีกสองสรุปแล้วมีองค์พระคุณเจ้าแล้วก็มีองค์พี่เนนจ้าแล้วก็มีอุบาสกอุบาสิกาเพราะนั้นรับเราอยู่นะเราเป็นลูกท่านนะไม่ใช่ไม่เป็นนะเป็นนะแต่เราต้อง ถึงแปดนะ ถูกไหมนะถ้าเราถึงแปดเมื่อไหร่เราเป็นลูกท่านทันทีนะบอกกันนะ ยอมรับไหม
ค่ะ
ก็ท่านประกาศไว้ในว่าภิกษุสมณเณรแล้วอุบาสกอุบาสิกาอุบาสกอุบาสิกาหมายถึงผู้กล้าถือศีลแปด นะเพราะฉะนั้นเราเป็นกล้าถือศีลแปดเราเป็นลูกท่านทันที เพราะถ้าเราเป็นลูกท่านอะไรเกิดขึ้นเราไม่ได้เป็นลูกธรรมชาตินะเราเป็นลูกท่านนะท่านรับไว้นะประกาศรับไว้นะ ท่านรับไว้นี่ไม่ธรรมดานะว่าเราเป็นลูก ถ้าเป็นกษัตริย์ท่านโทษนะไม่ได้ล่วงเกินไม่ได้บังอาจขอขมาพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยก็ไม่ต่างอะไรกับเป็นลูกกษัตริย์นี้จ้ะ แต่ของเราเป็นลูกพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นใครไปแตะต้องลูกพระเจ้ามันก็บาปนะลูกมันเป็นกรรมนะจ้าเพราะขออย่างเดียวแต่มึงศีลมึงต้องบริสุทธิ์มึงต้องสะอาดบริสุทธิ์นะมึงถือศีลแปดข้อถ้ามึงถือศีลไม่ครบแปดข้อมึงก็ไม่ใช่ลูกพระพุทธเจ้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราลูกพระพุทธเจ้าแต่ในฐานะอุบาสิกา นะเพราะฉะนั้น เราฟังต่อไปนะทีนี้ ไม่เคยเล่าต่อ ย้อนไปเอามานับให้ฟังเอา
ค่ะ
มายืนยันให้ฟังเฉยๆว่า
ค่ะ
พวกเราอาภัพที่เข้าร่างสตรีแต่ว่าดันมีของเก่าดันมีของเก่าครั้งพุทธกาลแต่ภาวนาไม่ถึงที่ไม่หมายสักทีเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกนี้จนไม่รู้ยังก็ยังเรียนว่าจะเกิดแต่สิ่งที่ทำมันตามมาแม่ถึงพูดว่าหนูมีของเก่า
ค่ะ ค่ะ
ของเก่าของหนูมันถึงขั้นเข้าถึงขั้นกระดูกแล้วพิจารณาเห็นกายเป็นกระดูกแล้วอะไรอีกอายุ
แม่คะ หนูขออนุญาตถามอีกนิดนึงนะคะอย่างกรณีที่หนูสลดเนี่ยหนูสลดเนี่ยนะคะแล้วจิตหนูมันสลดมากๆในการวัฏฏะเนี่ยหนูกลัวมากๆเลยวัฏฏะการเกิดหนูกลัวการเกิดถึงมากๆเลยนะหนูกลัววัฏฏะที่มันน่ากลัวการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะทำบุญมากขนาดไหนก็แล้วถ้าเกิดไปเป็นเทวดาหมดบุญแล้วก็ต้องมาอย่างนี้เราเผลอหนูกลัวมากแม่ตรงนี้จิตมันกลัวจนไม่จะกลัว
ได้
มากๆเลยอะแต่เวลาหนูพิจารณากระดูกอะทำไมจิตมันถึงไม่สลดเหมือนที่หนูสลดกับสลดในวัฏฏะเนี่ยแม่ <coughs> หนูยังเอ๊ะทำไมมันไม่ลงจิตหนูมันไม่ลงมันบอกว่ามันยังรักของมันอยู่อะแม่หนูก็มันยังยึดกายเนี่ย
ให้แม่ตอบ
ที่หนู
ให้แม่ตอบเลยไหม
แม่ตอบเลยค่ะแม่
ค่ะก็ ไอ้ที่หนูที่ว่าสลดสังเวชในการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยสลดสังเวชในการมาอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยเรียกว่า มันคำว่าสลดสังเวชก็รู้เนาะจ้ะในการมาเกิดที่นี่จ้ะนี่พอเราเห็น ที่หนูว่าหนูเห็นไอ้ นี่แหละกระดูกกระเดี่ยว ที่เป็นน่าเกลียดน่าจะน่ารังเกียจกับมีจิตใจมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับทำได้อะรับได้อะแล้วก็ยังอยู่ในฐานะที่ทำไมอาการไม่เหมือนกันแต่ทำไมอะกลัวเหลือเกินกลัวเกิด กลัวเกิดกลัวเป็นว่าตายเกิดขนาดไปสวรรค์ยังไม่อยากไปเลยอะมันรู้ขนาดนั้นนะจิตนะสวรรค์มันก็รู้อยู่ใครๆก็รู้อยู่สวรรค์คืออะไรสวรรค์คือบรมสุขของคนที่มีบุญไปอยู่อะย้อยไม่ต้องทำอะไรอยู่ที่กายทิพย์กินทิพย์อยู่ทิพย์
ค่ะค่ะ
กายก็ทิพย์กินก็ทิพย์อยู่ก็ทิพย์สุขบรมสุขมีแต่คนเขาปรารถนาแต่คนที่ปฏิบัติมาถึงตรงนี้แล้วกลัวสวรรค์หนูกลัวสวรรค์หนูกลัว
หนูกลัว
กลัวสวรรค์
จริงอันนี้เรื่องจริงอะแม่
กลัวตุใช่ไหมแต่ถ้าคนธรรมดาปรารถนาสวรรค์อะไรแบบนี้ทำบุญสุนทานก็โอ้ยขอให้ถึงสวรรค์ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามก็ว่าไปนะ
เพราะว่าอย่างนี้ค่ะแม่เพราะว่าหนูเชื่อมั่นในการสร้างบุญกุศลของหนูมาการทานบารมีศีลบารมีเนี่ยแต่ถ้ายังไม่ถึงเนี่ยหนูไปสวรรค์แน่นอนแต่หนูก็ไม่พึงปรารถนาที่จะไปสวรรค์เพราะหนูกลัววัฏฏะ หนูบอกได้เลยหนูตายปุ๊บหนูเชื่อได้เลยว่าหนูไปสวรรค์แน่นอนหนูเชื่อ เพราะอย่างน้อยที่สุดหนูคิดว่าหนูเอาตัวรอดได้แต่มันยังไม่หลุดจากวงจรเนี่ยหนูกลัวตรงนี้แหละแม่
แม่เข้าใจหนูแล้วไงแม่เข้าใจหนูแล้วแม่กำลังลำเลียงให้หนูฟังว่าคนที่ปฏิบัติมาถึงนี้แล้วมันกลัววัฏฏะแปลว่าเวียนว่ายตายเกิด
ค่ะ อ๋อ
ถูกไหม ถูกไหม
ใช่ค่ะ
และวัฏวนวัฏวนวัฏทุกข์ถูกไหม
ใช่
วัฏสงสารจ้ะแล้วสามแดนโลกธาตุนี้มีแต่วัฏเป็นวัฏฏะหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแดนมนุษย์แดนสวรรค์แดนนรกเรียกว่าวัฏฏะวนทั้งนั้นถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นั่นหนูเลยพูดสั้นๆว่าหนูกลัววัฏฏะกลัววัฏฏะไม่กลัวได้ไงจิตมันรู้แล้วว่า ไปตกนรกก็ไม่สิ้นสุดนะหมดกรรมที่เขาลงโทษอะที่เราทำอะเขาก็ปล่อยเราอะ
คือ
ไม่ให้หนูกลัวได้ไงหนูฟังสิ
ค่ะ คือ
<laughs> นี่ยังไง
ยิ่งเดี๋ยวขอนิดนึงนะขอนิดนึงนะแม่คือยิ่งหนูอยู่ที่วัดนะแม่หนูเห็นหมูหมากาไก่หนูเห็นกิ้งกือหนูเห็นไส้เดือนหนูเห็นอะไรเนี่ยหนูมองเป็นมนุษย์หมดเลยนะแม่ เป็นมนุษย์อะเข้าไปอยู่ในรูปเปลี่ยนภพเปลี่ยนรูปร่างเท่านั้นเองหนูมองทุกอย่างเลยแล้วหนูจะถามไปทำอะไรมาไปทำอะไรมาจริงๆหนูอยู่วัดหนูเหมือนคนบ้าหนูเห็นอะไรหนูก็จะถามว่าไปทำอะไรมาไปทำอะไรมาแล้วก็สงสารเขาอันนี้คือทำให้หนูยิ่งกลัวมากหนูนี่หนูเห็นตาเนื้อเลยอันนี้คือสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งเขาหลุดมาจากสัตว์นรกมาคือจิตมันแบบมันประมวลเร็วมากอันนี้หนูขอเข้ามาที่แทรกแม่นะจิตหนูกลัวถึงขนาดนั้นเลย ขอเข้ามาค่ะ ต่อเลยค่ะแม่หนูจบแล้ว
ค่ะก็ แม่ตอบตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะก็ตรงนี้เห็นมีสิงสาราสัตว์เนี่ยไม่ตะนะสมเพศเวทนาสงสารแล้วก็ เข้าใจอะว่า เหมือนกับหนูยังไม่เข้าใจอีกอันนึง ที่หนูเห็นเขาเหมือนพวกเรานี่แหละหนูพูดอย่างนี้นะเมื่อกี้อะ ที่ทำไมไม่เห็นเขาเป็นสัตว์เหมือนเขาหลุดออกมาจากนี่แหละมาจากนรกนั่นแหละอ้าวนี่แล้วสงสารสมเพศไม่เคยมองเขาเป็นสัตว์ ข้างในเหมือนเขาไม่ใช่สัตว์หนูพูดอย่างนี้นะเมื่อกี้ ทีนี้มันคืออะไรแม่จะบอกให้ก็ยังไงจิตมันเป็นนักรู้ไงมันรู้ว่าในนั้นคือขันธ์ห้านะรู้เปล่าในนั้นคือขันธ์ห้าคือมนุษย์ ไปก็เข้าไปอบายภูมิทั้งสี่แต่อบายทั้งสี่ก็มีเปรตอสุรกายแล้วก็นรกขุมต่างๆและอันที่สี่คือสัตว์เดรัจฉานไงเพราะฉะนั้นสัตว์เดรัจฉานนี่คือจิตขันธ์ห้ามนุษย์ที่ไปนรกแต่มาแผนกสัตว์เดรัจฉานเพราะฉะนั้นจิตหนูเลยเห็นว่าในนั้นนะไม่ใช่สัตว์
ค่ะ
มนุษย์จิตขันธ์ห้าของมนุษย์ไปเกิดในสัตว์ทุกชนิดมดแดงแมงตัวน้อยเป็นมนุษย์หมดเลยหนูเห็นแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
จิตหนูเห็นแล้ว
ใช่
สิงสาราสัตว์จะช้างม้าวัวควายจะใหญ่แค่ไหนก็คือมนุษย์มนุษย์อยู่ในนั้นแต่มนุษย์เป็นเพียงขันธ์ห้า
ใช่
ขันธ์ห้ามันอยู่ในนั้นหนูถึงมองว่า มันไม่ใช่สัตว์นี่ค่ะมันหลุดมาหนูว่าที่
ใช่
วันนี้เราก็เลยเฉลยให้หนูฟังซะเลยว่ามันไม่ใช่สัตว์ถูกแล้วรูปร่างมันเป็นอย่างนั้นกรรมไงกรรมก็ให้เป็นอย่างนั้นเขาไม่ให้ยืนตรงเหมือนมนุษย์มนุษย์ก็คือสัตว์สัตว์ประเสริฐมนุษย์คือสัตว์เหมือนกันสัตว์ประเสริฐแต่ยืนตรงแต่ สิงสาราสัตว์มันยืนขวาง เพราะว่าฝึกผลของกรรมค่ะนี่เราเรียกว่านรกอยากใครไม่เห็นนรกอีกสามขุมแต่ขุมที่สี่เนี่ยดูสัตว์เดรัจฉานที่ ถ้ามึงไม่เชื่อพวกมึงไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์น่ะโลกใบเนี้ยมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย พวกเองไม่เชื่อพวกเองเห็นไหมว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะนั้นสัตว์ทุกชนิดไม่ใช่สัตว์นะโว้ยก้อนธาตุมันอยู่ในก้อนธาตุดินน้ำลมไฟเหมือนพวกมึงละโว้ยเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงเห็นอย่างนั้นท่านถึงบอกว่าให้อย่าไปเกลียดมันอย่าไปทำร้ายมันอย่าไปฆ่ามันอย่าไปเบียดเบียนมันอย่าไปทำร้ายเรียกว่าเพราะว่าในนั้นคือคนไหมไม่ใช่สัตว์ไหมคนอยู่ในนั้นไหม ก็รู้ใช่ไหมขันธ์ห้าไม่เคยตายอ่ะขันธ์ห้าตายที่ไหนล่ะจิตวิญญาณอ่ะจิตวิญญาณคือขันธ์ห้าอันนี้รู้ใช่ไหมรู้ไหมคะ
ใช่รูปเวทนาสัญญา
ในเมื่อจิตวิญญาณอยู่ในขันธ์ห้าแล้วจิตวิญญาณไม่เคยตายตายแต่ละครั้งมีแต่ร่างกายตายอ่ะร่างกายตายก็ไม่เรียกว่าตายหรอกก็เรียกว่ามันสูญมันเสียมันเสื่อมมันหมดสภาพ100 ปีเป็นเกณฑ์อันนี้ยอมรับไหม
ยอมรับค่ะยอมรับอันนี้หนู
โอเคเพราะฉะนั้นจิตหนูเป็นพยานให้แล้วบัดนี้หนูเป็นพยานแล้วว่า สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่สัตว์ ก้อนธาตุมันเป็นสัตว์ด้วยผลแห่งการไปนรก นี่นรก
ใช่
หนึ่งในสี่คือเป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะนั้นจิตหนูเห็น
ใช่
แม่เลยต้องเฉลยให้หนูผ่านหนูอย่าไปหนูไม่ต้องสงสัยอีกว่าที่หนูเป็นแบบนั้นที่หนูเห็นสัตว์ไม่ใช่เลยสัตว์เนี่ยก็เพราะว่าในนั้นมันไม่ใช่สัตว์ ขันธ์ห้าของมนุษย์ที่ไปนรก แต่อยู่ในแผนกสัตว์เดรัจฉาน หนูเป็นพยานแล้วบัดนี้หนูสามารถเล่าสู่ลูกหลานชาวโลกฟังได้เลยว่าสัตว์ทุกตัวไม่ใช่สัตว์ มันคือไปอบายภูมิ แผนกนี้แผนกสัตว์เดรัจฉาน
อันนี้ก็คือเหมือนว่าเรายืนยันในคำสอนพระพุทธองค์ได้เลยใช่ไหม
ใช่หนูไปเห็นมาด้วยตัวหนูเองด้วยจิตหนูเป็นเองด้วย
ใช่ นรก อะไรนรกอสุรกายสัตว์เดรัจฉานใช่ไหมคะภพภูมิมนุษย์
แต่เปรตอีกอย่างหนึ่งเปรตอีก
เปรตใช่ไหมเปรตนรกแล้วก็อสุรกายเรามองไม่เห็นแต่ภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเรามองเห็นด้วยตาเนื้อเรา
ใช่
อันนี้ยืนยันเลยว่าคำสอนพุทธองค์ท่านเป็นท่าน ไม่ท่านแน่นอนนะคะถูกต้องเลยกับ อันนี้หนูเห็นจากแบบหนูจริงๆหนูมันก็ทำให้หนูสลดไงแม่แค่เราเห็นแค่สัตว์เดรัจฉานนะแล้วบางทีหนูเห็นมันกินกันเองเนี่ยโอ้ยิ่งสงสารไอ้ตัวเล็กตัวน้อยมันเป็นเหยื่อโอ้ยหนูเห็นแล้ว หนูดูไม่ได้นะแม่บางทีเห็นไอ้สารคดีที่มันกินกันเองหนูดูไม่ได้หนูต้องหลับตาเลยสงสารทั้งคู่ไอ้ตัวที่